สวัสดีค่ะวันนี้แม่โบมาใส่ปุ๋ยยางจ้า ปุ๋ยยางพารา แม่โบก็ สิขุด ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนาะจ้าใส่ระหว่างต้นเนาะจ้า แม่โบก็จะขุด ขุด จักสองจอบนะจ้า ขุดบ่ต้องขุดลึกหลายจ้า ขุดไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ขุดแล้วก็ มาใส่ ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ขุดแล้วก็ มาใส่ ปุ๋ยกันเนาะจ้ะ แม่โบก็ได้ ขุดแล้วก็มาใส่ปุ๋ยจ้ะ มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย กะเอาจ้ากะเอา ว่าเฮาสิใส่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็กะเอา แล้วก็เคลียร์กลบ หลุมจ้ะ ใส่ ไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ บ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ออกเนาะจ้ะยางก็ได้ เฮาต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ได้ ชาวสวนยางเนาะจ้ะ ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้น บำรุงต้น อ่าต้นยางพาราเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะปุ๋ยยาง เฮาก็กะเอาแล้วจ้ะ ใส่ไปเรื่อยๆ ต้นละ บ่เกินครึ่งกิโลจ้ะ กะใส่เนาะจ้ะเนาะ ตามปริมาณจ้ะเพราะว่าปีหนึ่งเฮาใส่สองเทื่อเนาะจ้ะ อ่าใส่เดือนพฤษภาแล้วก็ ใส่เดือน ตุลาคมเนาะจ้ะ ใส่สองเทื่อ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่น้ำอยู่จ้ะเนาะมูลวัวนะจ้ะมูลวัวก็ใส่ด้วยจ้ะ เอ่อเราใส่ มูลสัตว์ด้วยแล้วเราก็ใส่ ปุ๋ย เคมีปุ๋ยชีวภาพด้วยเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ บำรุง เบิ่งจ้ะ เพิ่นนะถ้าเพิ่นต้นเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็จะให้เพิ่นก็จะให้ผลผลิตเฮาออกมาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องบำรุงเพิ่นหลายๆจ้ะ อ่า เราก็ อยากให้มีผลผลิตเนาะ เราก็ มีแค่อ่าต้นยางพารานี่แหละจ้ะ เป็นที่พึ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เราต้องบำรุงเขาเยอะๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บำรุงปรับบำรุงไปเรื่อยๆจ้ะ เพื่อ ผลผลิตที่ดีเนาะจ้ะเนาะ บำรุงต่อไปค่ะ เพื่อผลผลิตของเราชาวสวนยางเนาะจ้ะ ชาวสวนยางเราก็ เอ่อ มีแค่ นี่แหละจ้ะ เราก็ต้องบำรุงเอาเนาะ <laughs> บำรุงเอา ใส่แค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆนะ ใส่แค่นี้แหละแต่ละต้น เพราะว่าใส่สองเทื่อจ้ะ เนาะ ปีหนึ่งใส่สองเทื่อจ้ะ ปุ๋ยชีวภาพเนาะจ้ะเนาะ บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุง